ความไม่ balance ของตัวของฮอร์โมนเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับในแต่ละช่วงวัยนะครับแล้วก็ถ้าเราเตรียมตัวได้ดีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็จะทำให้เราสามารถดูแลตัวเองได้ดีในตอนท้าย
การป้องกันเนี่ยดีกว่าการรักษา การป้องกันดีกว่าการแก้ไขเสมอ พออายุมากขึ้นนะครับตัวฮอร์โมนเนี่ยมันลดลง ความเสื่อมมันจะทวีคูณได้เร็วขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าจากอายุเองนะครับความเสื่อมจากธรรมชาติของร่างกายนะครับพวกบรรดามลภาวะต่างๆนะครับ
ความสาวของผู้หญิงไม่ได้หายไปเพราะอายุ แต่เพราะฮอร์โมนเสียสมดุลทำให้ทั้งผิวพรรณ อารมณ์ และสุขภาพเริ่มพังไปพร้อมกัน วันนี้ไม่ใช่แค่การเปิดตัวสินค้า แต่คือการเปิดประวัติศาสตร์ใหม่ของสมุนไพรไทยที่ผสานกับเทคโนโลยีเกาหลี ด้วยความตั้งใจจากนักวิจัยไทย แพทย์แผนไทย และแผนปัจจุบัน
แพทย์แผนไทยเขามีความเชื่อว่าในร่างกายของคนเราทุกคนนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด4ธาตุ
ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุทั้ง4เนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันอย่างสมดุลนะครับจะไม่มีตัวใดตัวหนึ่งที่เขาจะเยอะหรือน้อยลงไป
ลูกแปลกแม่เนี่ยคือตำรับหลักซึ่งรสเขาจะออกร้อนเขาช่วยบำรุงร่างกายแก้อ่อนเพลียเขาช่วยเรื่องการไหลเวียนได้เป็นอย่างดีมากนอนหลับได้ดีขึ้น ภูมิปัญญาทั้งหลายทั้งแหล่นะครับที่พวกท่านได้ยินทั้งหลายนะครับถ้าอันไหนที่มันใช้ได้ แล้วมันปลอดภัยแล้วมันใช้ได้จริงจะได้ยินอยู่ทุกวันนี้
จากตำรับโบราณลูกแปลกแม่ที่เคยเป็นแค่ภูมิปัญญา วันนี้ถูกยกระดับด้วยงานวิจัยและเทคโนโลยีระดับโลก จนกลายเป็นนวัตกรรมที่พิสูจน์ได้จริง
ในฐานะดร.พาวนะครับผมรู้สึกภูมิใจมากๆนะครับซึ่งวันนี้ได้พิสูจน์แล้วนะครับด้วยงานวิจัยนะครับและต่อยอดด้วยเทคโนโลยีเกาหลีที่ล้ำสมัยมากๆ
ด้วยความตั้งใจจากนักวิจัยไทย แพทย์แผนไทย และแผนปัจจุบัน
สำหรับพลูคาวโดยปกติก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านอยู่แล้ว แล้วเรานำมาผ่านกระบวนการผลิตที่มีลักษณะเทคนิคเฉพาะ ก็จะทำให้ตัวพลูคาวเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างสารออกฤทธิ์ได้เพิ่มเติมขึ้นสำหรับผลไม้สีแดงโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีสารสำคัญในกลุ่มที่เราเรียกว่าเฟลโวนอยด์ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ระบบไหลเวียนต่างๆในร่างกายได้ดีขึ้นเพราะโดยองค์รวมแล้วก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพให้ดีขึ้นครับ
สำหรับการพัฒนาร่วมกันนะครับงานวิจัยระหว่าง CMS Life Science เชียงใหม่ University นะครับโดยคณะอุตสาหกรรมเกษตรเนาะแล้วก็ร่วมกันกับเซจง University นะครับที่เกาหลีแล้วทำให้เราเข้าถึงเทคโนโลยีของการทำ Exosome นะครับดังนั้นการที่เรานำตัว Exosome นะครับมาบรรจุตัวขององค์ประกอบสารสำคัญที่เราใช้เนี่ยครับที่สกัดมาจากพลูคาวเนี่ยก็จะช่วยในการนำส่งสารนะครับไปสู่เซลล์อย่างเฉพาะเจาะจงได้นะครับโดยที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในระหว่างการดูดซึมโดยร่างกายตามปกติ แล้วก็เรายังมีการพัฒนาร่วมกันต่อไปนะครับกับทางเกาหลีเพื่อทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพต่อไป รวมถึงความปลอดภัยด้วยนะครับในระดับสัตว์ทดลองและในมนุษย์ต่อไปครับ
กว่า 16 ปีของการค้นคว้าและความตั้งใจ เพื่อเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของผู้หญิงทุกคน
ก็ค่อนข้างจะแบบประทับใจเลยที่บริษัทสามารถนำผลิตภัณฑ์พื้นบ้านแล้วก็มาทำเข้าสู่กระบวนการวิจัยแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้กับประชาชนได้จริงค่ะ
ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับ ก็จะมีส่วนช่วยให้สุขภาพของคนไทย ดีมากยิ่งขึ้น
ขอแสดงความยินดีกับทางบริษัทด้วยนะคะ ก็ เห็นว่า มีการวิจัยผลิตภัณฑ์มาอย่างยาวนานกว่าจะมาถึงวันนี้ก็ผ่านหลายอุปสรรคผ่านหลายการวิจัยผ่านการทดลองใช้ระยะเวลาทั้งงบประมาณสรรพกำลังต่างๆนะคะก็ จนมาได้ผลิตภัณฑ์ที่เปิดตัวในวันนี้ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อผู้บริโภคจริงๆ
เนาะเราก็เห็นในส่วนของภาพบรรยากาศต่างๆ คือประทับใจมากนะ ในงานเนี่ยมีทั้งทีมวิจัยนะคะ แล้วก็มีคุณหมอมาให้ความรู้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับสินค้าของฟีโรน่ายิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่ามั่นใจนะคะ ในส่วนตัวของสินค้ามากขึ้นไปอีก
จากที่ปกติแอนทานพาวอยู่แล้วเนาะแล้วพอมาถึงวันนี้ปุ๊บอะค่ะแอนเห็นว่าแบบโอ๊ยเขามี product ใหม่ กลายเป็นว่าเข้ามาถึงปุ๊บแล้วแบบความรู้แน่นมากๆเลยค่ะ ก็คือแบบคุณหมอทั้ง3ศาสตร์ ซึ่งเราได้ความรู้ใหม่ที่เพิ่มขึ้น ได้สิ่งที่ว้าวขึ้นมามากๆว่าแบบว่าโอ้ สมกับที่เป็นพาวนะ เขาศึกษาเยอะมากๆในทุกศาสตร์ แล้วก็รวมทุกสิ่งที่แบบไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว ทุกอย่างมันรวมอยู่ในขวดนี้ ซึ่งแอนคิดแล้วแหละว่าแบบ เนื่องจากได้ความรู้แล้วอะค่ะคิดว่าแบบว่าฉันเจอสิ่งวิเศษสิ่งใหม่อีกแล้วสินะ
FeronaW จากภูมิปัญญาไทย สู่พลังใหม่ของผู้หญิงระดับโลก